สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้มาดูวิธีการสร้าง QR code นะครับสำหรับใช้ในการแชร์ช่อง YouTube กัน ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนายป๊อปคอร์นนะครับ ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกกล่องแรกนะครับ มีเมล็ดป๊อปคอร์นจำหน่ายผงป๊อปคอร์นจำหน่ายรวมไปถึงเครื่องคั่วป๊อปคอร์นจำหน่ายนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page นายป๊อปคอร์นหรือว่าไปดูคลิปวิดีโอสอนการทำป๊อปคอร์นได้ที่ช่อง YouTube นายป๊อปคอร์นครับผม อ่ะสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับของ YouTube เนี่ยก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะทุกคน วิธีการที่เราจะได้ QR code นี้มาเพื่อเอาไปใช้ในการแชร์ต่อ แล้วก็สามารถให้คนกดสแกน QR code แล้วเข้าไปที่หน้าช่องของเราเพื่อกดติดตามได้อย่างรวดเร็วอันนี้มีประโยชน์นะอ่ะอย่างแรกเข้าไปที่ YouTube ก่อนนะครับ ในมือถือนะ ผมลองในส่วนของคอมพิวเตอร์แล้วยังหาปุ่มไม่เจอนะ แต่ว่าเบื้องต้นเข้าจากมือถือที่เป็น YouTube นะครับ แล้วเข้าไปที่ช่องของเรานะครับทางนี้ ทางขวาล่างที่เป็นปุ่มปุ่มรูปเราเนี่ยฮะคุณเนี่ยขวาล่างเนี่ยนะกดตรงนี้นะ กดแล้วก็เจอหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่าดูช่องเข้าไปที่ช่องของเรานะครับ อ่า ดูช่องปุ่มนี้นะ ดูช่อง ดูช่องก็เจอหน้าช่องของเราแบบนี้ใช่ไหมอ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อคือกดสามจุดนี้ครับทุกคนสามจุดนี้สามจุดนี้ ที่หน้าช่องของเราก่อนนะเออถ้าแบบบางคนเข้าไปที่ปุ่มนี้แล้วเข้าไปหน้านี้แล้วไม่เจอนะครับ ให้กดเข้าไปที่ดูช่องก่อนนะ ถึงจะเจอสามจุดนี้นะครับพอกดสามจุดนะครับอ่ะกดสามจุดเรียบร้อยจะเจอคำว่าแชร์แชร์แชร์นะครับ ให้เรากดแชร์หนึ่งครั้งแชร์หนึ่งครั้งนะครับพอกดแชร์เสร็จเรียบร้อยก็จะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมาก็จะเจอคำว่า QR code QR code นะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ QR code กดเรียบร้อยก็จะได้รูป QR code สำหรับแชร์ช่องแล้วเห็นไหมมีรูปเราอยู่ตรงกลางนะครับ มี QR code มีชื่อช่อง มี handle ชื่อช่องใช่ไหม handle นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ QR code แล้วก็มีรูปของเรา มี YouTube เก๋ๆเลยทุกคนอ่ะถ้าสมมุติไม่อยากแคปหน้าจอ ก็กดบันทึกไปยังรูปภาพจากกล้องนะครับ ก็จะได้ QR code เก๋ๆแบบนี้เข้ามานะทุกคนอ่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง NJ Story ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปลองใช้ดูนะทุกคนอืมฝากไว้หนึ่งเรื่องเผื่อเหงาๆนะครับ ไม่รู้ว่าแบบเริ่มทำ YouTube ได้สักพักหนึ่งแล้วไม่มีเพื่อน หาเพื่อนทำ YouTube นะครับ ก็เรามี Line OpenChat นะครับ สังคม YouTube นะครับ by NJ Story มี Facebook Group นะครับ YouTube Friendship Thailand Facebook Group นะครับ YouTube ชุมชน YouTube by เอ็น เจ เยอะแยะหมดเลย ก็จอยเข้ามานะครับ ไอ้กลุ่มกลุ่มนี้เอาสมมุติคุณมีคลิปใหม่คุณไปแชร์ลิงก์เก็บไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นความเรียกว่าอะไรสร้างความปลอดภัยแล้วก็บันทึกลิงก์เอาไว้ได้ด้วยเผื่อโดนแฮ็กก็ไปเอาลิงก์จากช่องนี้ได้อยู่เอ่อชุมชนนี้ได้นะครับและสุดท้ายถ้าเกิดติดปัญหาใดๆก็ตามในการทำ YouTube พูดคุยปรึกษา หรือว่าสมัครเรียนคอร์ส YouTube ของเราก็สามารถเข้ามาได้ที่ Facebook Page NJ Story รูปแบบนี้เลยนะครับผมทักมาพูดคุยทักทายกันได้นะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย